การปฏิบัติเราจะถูกบีบคั้นอย่างมาก นะท่านจึงให้สำรวมตาสำรวมหูเขาเรียกว่าสัปปายะ ที่อันเป็นสัปปายะ ไม่ใช่ไปหาแต่ที่สัปปายะชั่วขณะนะ มันต้องสัปปายะตลอดเวลา นะพระพุทธองค์ถึงบอกชี้นู่นนู่นป่านู่นเขานู่นโคนไม้นู่นถ้ำนู่นเงื้อมผานู่นป่าช้าป่ารกชัด ให้เธอปลีกวิเวกไปฝึกตนที่นั่น เพราะอะไรเพราะลดแรงกระทบ เหมือนกันนั่นแหละ นะ เราต้องลดแรงกระทบลดแรงเสียดทานนี้ นะ แล้วก็เพียรฝึกด้วยความสม่ำเสมอ นะเมื่อรู้สึกตัวเมื่อไหร่ให้รู้จักลมหายใจเมื่อนั้น นะแม้แต่ฟังธรรมอยู่งี้ก็ก็ตามเถอะ นะ การนั่งฟังธรรมอยู่งี้ นะรู้ลมไปด้วยหูก็ได้ยินไปเข้าใจไม่เข้าใจช่างมัน นะไม่ได้ฟังเอาความเข้าใจ นะแต่ฟังเพื่อดูใจ นะนี่แหละจึงจะเป็นการปฏิบัตินะ เคล็ดลับ ความสม่ำเสมอ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำนะ ถึงเวลาต้องทำอย่าให้มีข้ออ้างมีเหตุผล นะเหมือนเราไปโรงเรียน บางทีก็ไม่ได้อยากไปโรงเรียนหรอก แต่ถูกบังคับไปทำไมไปก็เรียนสอบตกไง นะผลของมันคืออะไรอ่านออกเขียนได้ เข้าใจไหม ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำนะมันทำไม่เกินร้อยปีหรอกนะ ทำไปเถอะ นะ ลงทุนไม่ถึงร้อยปี นะแลกกับความเป็นอิสระชั่วนิรันดร์ไม่คุ้มเลย มีแต่คนโง่คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละไม่เอา นะ
ว่ามีคำถามครับ เรื่องเกี่ยวกับการบวช เขาถามว่าคนที่มีทางโลกเช่นผ่อนบ้านยังไม่หมด ไม่สามารถบวชได้จริงหรือไม่ครับ รบกวนท่านครูบาเมตตาด้วยครับ
หากตามกฎหมายนะผู้เป็นหนี้ นะที่มีภาระอยู่ มันก็ เขาก็บวชไม่ได้นะ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะ นะไม่ใช่สาระสำคัญต่อให้ไม่เป็นหนี้ หากใจมันไม่รักในความเป็นนักบวชมันก็สึก นะ ตามกฎหมาย นะไม่มีคดี ถ้ามีคดีอยู่ก็บวชไม่ได้ ตามกฎหมาย นะ ไม่มีหนี้สิน นะถ้ามีหนี้สินอยู่ นะก็ยาก การภาวนาก็ยาก มันภาวนาไม่ได้หรอกมันกังวลเป็นหนี้อยู่ นะมันกังวลว่าโอ้หนี้จะมาถึงเมื่อไหร่มันจะมาภาวนายังไงถามหน่อย นะแต่เป็นพระทีนี้ก็ คิดแต่หาเงินทีนี้ นะถ้าเอาเงินญาติโยมไปใช้ล่ะทีนี้ เงินเขาทำทานมาด้วยความเป็นกุศลด้วยความ เต็มใจให้ทานมาด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อศาสนา แต่เราเอาไปใช้ส่วนตัวล่ะ มันคุ้มเลย ปลดภาระตัวเองออก นะ ปลดภาระตัวเองออกให้หมดซะ นะ แล้วค่อยมาบวช อย่าไปทิ้งภาระให้คนข้างหลัง นะเว้นแต่ว่าญาติพี่น้องเราจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะดูแลให้เองสิ่งเหล่านี้ นะหากผมเป็นหากเป็นหนี้สินผมจะใช้ให้เอง อย่างนั้นเขาภาวนาไว้อย่างนั้นอันนั้นเออไป นะไปได้อย่างนั้น ลูกหลานเขาดูให้ ญาติพี่น้องเขาดูให้แต่ถ้ายังไม่ได้ก็อย่าอย่าเลย เป็นภาระ นะเขาเรียกว่าหนี นะ ยากอยู่ นะที่จะไปรอดในเพศของนักบวชบางคนบอกการเป็นนักบวชนี่ ง่าย นะแต่คนพูดอย่างนั้นก็มันก็ไม่เคยบวช มันรู้ได้ยังไงว่าเป็นนักบวชง่าย บางคนก็บอกว่าอาชีพพระนี่รวย ว่า นะแต่มันรวยมันโง่อยู่อย่างนั้นทำไมไม่มาบวช ถูกไหม นะ เพราะว่าอาชีพพระรวยว่าอย่างนั้นมีแต่พวกปัญญาอ่อนนะรู้งั้น มีไหมคำถาม ไม่มีจะลงแล้วนะ ไม่กล้าถามครูบาหรอกเพราะครูบา ถามปุ๊บครูบาก็ดุ ดุตรงไหนเราก็ตอบดีๆแล้ว นะ นะ ถ้าตอบ เอาไพเราะพูดจาไพเราะแล้วมันโง่อยู่ไม่พูดหรอกนะ ถ้าดุแล้วมันฉลาดดีกว่า
มีคำถามครับ ถ้าเราปฏิบัติแค่ทิ้งอารมณ์อยู่กับลมหายใจ มีสติ แต่ใช้ชีวิตประจำวัน ไม่นั่งสมาธิ ไม่วิปัสสนาจะนิพพานไหม
ไม่มีทางหรอก นะ เป็นไปไม่ได้
คุณวรวัฒน์นะครับ เอาข้าวให้หมากินแต่ ในข้าวมีมด มดต้องตายแบบนี้บาปไหมครับ
อืม <laughs> บาปคือความทุกข์ใจ นะ ความทุกข์ใจ บาป นะก็มันมีมดอยู่ก็เอามดออกก่อนก็ได้คำว่ามดออกก็คือให้มัน ให้มันไต่ออกก่อน นะ เรารู้ว่าสิ่งนั้นมีชีวิต นะและเรารู้ว่าการกระทำของเรานี้จะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นสิ้นชีวิต ผลของมันคืออะไรรู้ไหมกังวลใจนั่นแหละบาป นะกังวลใจแล้ว เป็นบาปแล้วนั่นแหละความกังวลใจนั่นคือความบาป นะ ใจเรานี่ ถูกอำนาจแห่งอารมณ์นี่ครอบงำแล้ว เศร้าหมองความเศร้าหมองทั้งหมดของจิตใจเรียกว่าบาป เรียกว่าอกุศล คือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจ การกระทำนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจ เรียกว่าอกุศล นะพูดถึงประโยชน์ของใจนะ ถ้ารู้อย่างนั้นแล้วว่าเราจะทำสิ่งนี้แล้ว มันกังวลใจเราอย่าไปทำเลยดีกว่า นะอย่าไปทำเลยดีกว่า เหมือนเป็นพระเนี่ยหากสงสัยว่าขบฉันได้หรือไม่ได้ท่านจะไม่แตะเลย นะ สิ่งนี้ฉันได้ไหมถูกหรือผิดท่านจะไม่แตะ เพราะมันเกิดความกังวลใจ ใจจะเศร้าหมอง มันสงสัย เหมือนทำบุญเหมือนกัน สงสัยอย่าทำ นะสงสัยว่าเอ้ยสิ่งที่เราทานไปแล้วท่านจะไปทำนั้นทำนี้เป็นประโยชน์หรือไม่อย่ามาทำเลย นะแทนที่มันจะได้บุญมันจะได้บาป นะ มันจะได้เป็นบาปด้วยซ้ำไป การทำบุญทำทานต้องทำด้วยความเต็มใจ นะใจของผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ นะเป็นไปเพื่อสละออก นะ เจตนานั่นแหละเป็นกรรม นะ เจตนาเป็นกรรม นะไม่ได้หมายถึงการทำชีวิต ท่านจะไม่เหยียบสัตว์ ไม่เหยียบมดแม้แต่ตัวเดียวเลยหรือ เห็นไหม นะ แต่ความบาปเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะเพราะเจตนา แต่ถ้าไม่มีเจตนาไง นะจึงไม่บาป เขาเรียกว่าพ้นออกเจตนาหรือพ้นออกจากกรรมนั้นมโนกรรม นะ
และถ้ามีเหตุจำเป็นนะครับ โดยเหตุที่เฉพาะหน้า อันนี้ดีไหมนะ อันนี้ดีไหมนะ แล้วมันจำเป็นต้องทำเหรอครับ
อะไรนะ
เหตุจำเป็นที่ต้องทำเหรอครับ ในเหตุเฉพาะหน้าอย่างนี้ครับ ที่ว่าสงสัยนะครับ
เช่น
ว่าอย่าทำ
เช่น
คือ อันนี้ดีกว่าไหมนะ อันนี้ดีดีไหมนะครับ ครับ เวลาทำงานนะครับ
มันบอกเฮางงไง ผู้ใดเข้าใจคำถามมันแน่วะ
บ่แม่นสิเอาอันนี้ก็บ่เอานะสิเอาอันนี้ก็บ่เอานะครับ
เออ บอกจากเหตุการณ์หนึ่ง
ยังมัน มันเลือกบ่ถูกนะก็เลยตัดตัดสินใจไปอันหนึ่ง
เรื่องหยัง
เรื่องงานเนี่ยครับ
งานหยัง
งานคือยังเขียนข้อความลงนี่ครับคือยังบ่มั่นใจปานใดอันหน้าครับ
นะ งงมัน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 เข้าใจว่าผู้ถาม เนี่ย ถึงถามว่า งานหยัง เขียนข้อความข้อความหยัง ข้อความหยัง ฮะ มันสับสนเนี่ย มันกลัว กลัวไปทุกอย่างว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำนี้ จะถูกหรือจะผิด เนี่ย มันกลัวไปหมด มันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก มีแต่เป็นประโยชน์น้อยเป็นประโยชน์มาก นะแต่เราก็ต้องรู้ว่าอะไรควรอย่างการเดินอย่างเงี้ยนะเรานั่งอยู่มาเดินผ่านหน้าเราปุ๊บ อย่างเงี้ย อันนี้ควรหรือไม่ควร ควรไหม ควรไหม ฮะ ฮะฟังว่าท่านมันกำลังหอนอยู่ตอนนี้มันหอนวือๆเลย ฮะ อ้าวอย่างครูบานั่งอยู่นี่นะ เนี่ยครูบานั่งอยู่เนี่ยแล้วเดินเนี่ยเราเดินผ่านมาเลยปิ้ว นะ เออ เราก็รู้อยู่นี่ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม แม้แต่คำพูด นะเราพูดกับเด็กแล้วก็ต้องใช้คำพูดอีกแบบนึง เราพูดกับพระเราก็ต้องใช้คำพูดอีกแบบนึง เราพูดกับผู้ใหญ่ก็ต้องใช้คำพูดอีกแบบนึงเราใช้คำพูดกับเพื่อนก็ต้องใช้คำพูดอีกแบบนึง เราไม่ได้ใช้คำพูดเดียวกันเสมอไปนะ เราไม่ใช่สิรินะ ถูกไหมเราไม่ใช่แชท แชท จี พี ที นะ นะ นี่เขาเรียกว่าความเหมาะสม สิ่งเหล่านี้มันเกิดจาก ประสบการณ์เราและจิตสำนึกเรา นะเมื่อใจเราอ่อนใจเรานอบน้อมเท่าไหร่ มันจะแสดงออกมาทางกิริยา นะ บางคนบอกว่า รู้ธรรมะเข้าถึงธรรมะแต่กราบพระก็ไม่ได้อย่างเงี้ยจักมันรู้ธรรมะยังไงล่ะวะ ก็มีเห็นไหม ส่วนความเหมาะสมไม่เหมาะสมนั่นน่ะ เราน่ะรู้อยู่แล้ว นะ อย่าไปคิดหลาย คือจังทำงานเนี่ยโอ้ยอันนี้จะดีไหมอันนี้จะดีไหมเอาไปมามันไม่ได้ทำสักอย่างในงาน นะ เข้าใจไหม เหมือนสเก็ตงานอย่างเงี้ย วาดโครงสร้างออกมาจะเอาอะไรก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่ถูก ไม่ถูกใจไปสักอย่าง นะมันก็เลยไม่ได้งานไม่ได้ผลงานเลย นะทำไปเถอะ นะ จะเขียนข้อความเขียนอะไรไปก็ดูแล้วว่าสิ่งที่เราเขียนนี้ นะเจตนาเราเป็นอย่างไร นะ เป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่อโทษ นะเราเขียนไปแล้วส่วนปุ๊บ นะผู้รู้ท่านมาเห็น ท่านว่าไม่เหมาะสมก็พร้อมปรับเปลี่ยนได้ นะ ก็เรายังไม่รู้นี่เราถึงเขียนไปอย่างนั้น เราก็พร้อมปรับเปลี่ยนได้ เห็นไหมแต่เมื่อตอนนั้นตอนนั้นเราเข้าใจว่ามันถูกต้องเราถึงทำไปอย่างนั้น ก็เหมือนหลวงพ่อปีนเสาไง ถ้าได้ปีนเสาท่านก็เข้าใจว่าท่านถูกต้องไงท่านถึงไปปีนไง เห็นไหม พอมีผู้รู้ไปชี้แนะว่าท่านทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะในความเป็นพระไม่ควรทำอย่างนี้ท่านก็พร้อมรับฟังไงเห็นไหมต่อไปนี้ก็จะไม่ปีนอีกแล้วท่านก็ว่าอย่างนี้ เห็นไหม นะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ผลงานอะไรสักอย่าง เข้าใจบ่ นะ ฮะ ถึกแสอีกบาทว่าหือเปล่านี่ เอาแล้วเนาะ <laughs> เอาละวันนี้ก็สมควรแล้วแหละนะ เดี๋ยวตีสี่ก็เจอกัน